สวัสดีค่ะ แพทย์แผนจีนทิติพร จันทร์อำพร แพทย์แผนจีนประจำโรงพยาบาลมหาชัยค่ะ คราวที่แล้วเราได้รู้จักกับศาสตร์การแพทย์แผนจีนในเบื้องต้นไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการฝังเข็มกันค่ะ การฝังเข็มหนึ่งในวิธีการรักษาในทางการแพทย์แผนจีนนะคะ การฝังเข็มจะอาศัยทฤษฎีเส้นลมปราณ โดยที่ในร่างกายของคนเรานั้นจะมีเส้นลมปราณเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างอวัยวะภายในและอวัยวะภายนอกค่ะ ในเส้นลมปราณนี้จะเป็นที่อยู่และเป็นทางเดินของพลังชี่ ซึ่งชี่ตัวนี้เองจะเป็นตัวขับเคลื่อนการทำงานของอวัยวะต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นของหัวใจ การย่อยอาหารของกระเพาะอาหาร การบีบตัวของลำไส้เป็นต้นค่ะ โดยการฝังเข็มจะเป็นการกระตุ้นพลังชี่เพื่อปรับการทำงานของอวัยวะต่างๆ โดยแต่ละจุดที่เราจะเลือกปักเข็มลงไปนั้น จะมีประสิทธิภาพในการรักษาแตกต่างกันไปค่ะ เช่น จุดจูซาหลี่บริเวณหน้าแข้ง จะอยู่บนเส้นลมปราณกระเพาะอาหาร สามารถปรับการทำงานของกระเพาะอาหารได้ เช่นอาการปวดท้อง ท้องอืด อาหารไม่ย่อยเป็นต้นค่ะ การฝังเข็มเป็นวิธีการรักษาในทางการแพทย์แผนจีนนะคะ การฝังเข็มที่ได้ผลควรได้รับการวินิจฉัยในแบบของแพทย์แผนจีน ซึ่งจะแตกต่างกับการวินิจฉัยในแบบแพทย์แผนตะวันตกค่ะ การวินิจฉัยที่ถูกต้องจะนำไปสู่การรักษาที่ถูกต้องค่ะ แต่อย่างไรก็ตามองค์การอนามัยโลกก็ได้ออกมายอมรับว่าการฝังเข็มสามารถรักษาโรคและบรรเทาอาการของโรคได้มากกว่า100รายการ เช่น อาการปวดต่างๆ ปวดออฟฟิศซินโดรม ปวดไหล่ ปวดหลัง ปวดขา ปวดศีรษะ ปวดไมเกรน ปวดประจำเดือน อาการข้างเคียงหลังจากเกิดโรคหลอดเลือดทางสมอง อัมพฤกษ์อัมพาต หอบหืด ภูมิแพ้ นอนไม่หลับ ลำไส้แปรปรวนเนื่องจากความเครียด รวมทั้งอาการมีบุตรยากทั้งหญิงและชายเป็นต้นค่ะ หลังจากคนไข้ได้รับการวินิจฉัยแล้ว หมอจะทำการเลือกจุดที่จะทำการปักเข็มลงไป ใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อบริเวณนั้น ขณะที่เข็มผ่านผิวหนัง คนไข้อาจจะรู้สึกเจ็บเล็กน้อยคล้ายมดกัดค่ะ แต่เมื่อเข็มถึงจุด คนไข้จะรู้สึกหน่วง ตื้อ แปลว่าร่างกายตอบสนองกับเข็ม พลังชีได้รับการกระตุ้นแล้วค่ะ หลังจากนั้นจะทิ้งเข็มไว้ประมาณ 30 นาที คนไข้สามารถนอนหลับได้ เมื่อครบเวลาจะทำการถอนเข็มทิ้ง เข็มที่ใช้จะใช้เพียงครั้งเดียวนะคะ ไม่นำกลับมาใช้ซ้ำ หลังจากถอนเข็ม คนไข้อาจจะมีอาการหน่วงตื้ออยู่ แต่ก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติค่ะ จริงๆแล้วการฝังเข็มเป็นการรักษาที่ค่อนข้างจะปลอดภัย เนื่องจากเข็มเป็นเข็มเปล่าๆ ไม่มีการเคลือบสารหรือยาใดๆ แต่จะมีข้อห้ามเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นั่นก็คือในกรณีที่คนไข้มีปัญหาเรื่องระบบการแข็งตัวของเลือด หรือคนไข้ที่ไม่ยินยอมรับการรักษาแบบนี้ อาจจะมีอาการวิตกและกังวลเกินเหตุ ส่วนในคนไข้โรคมะเร็ง การฝังเข็มไม่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้นะคะ แต่อาจจะรักษาอาการข้างเคียงอื่นๆ เช่นอาการปวด อาการคลื่นไส้ อาการอ่อนเพลียได้เป็นต้นค่ะ นอกจากการฝังเข็มแล้ว การแพทย์แผนจีนยังมีการรักษาในแบบอื่นๆ ที่กำลังเป็นที่นิยม นั่นก็คือการครอบแก้วค่ะ ครั้งหน้าหมอจะมาแนะนำเรื่องการครอบแก้ว และเพื่อไม่ให้พลาดการติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กันนะคะ และถ้าท่านใดที่สนใจบทความทางการแพทย์แผนจีน ก็สามารถกดได้ที่ปุ่มอ่านบทความค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ